วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับโปรแกรม GeoGebra นะคะ การเปิดขึ้นมานะคะ หน้าแรกเลยก็จะมี แถบที่เป็นหน้าต่างของ Algebra แล้วก็กราฟิกนะคะ สองหน้านี้นะคะ จะเป็นพื้นฐานเลยนะคะ แล้วก็แถบข้างล่างนี้จะเป็น Input นะคะ Input ข้อมูลเกี่ยวกับสิ่งที่เป็นสมการหรือว่าพีชคณิตต่างๆนะคะ Algebra ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นเกี่ยวกับพีชคณิตใช่ไหมคะ ถ้าสมมุติเรา input ไปว่า y เท่ากับ x กำลัง3 x กำลัง3กราฟที่ออกมาก็จะเป็นกราฟของ y เท่ากับ x กำลัง3นะคะ และตรงนี้ก็จะเป็นฟังก์ชันให้ค่าออกมานะคะ เราก็จะบอกว่าตัวนี้คือฟังก์ชัน ถ้าจะบอกว่า y เท่ากับ x กำลัง2อันนี้จะเป็นโคนิกหรือภาคตัดกรวยนะคะ ก็จะเป็นพาราโบลานะคะ เขาก็จะแยกประเภทให้เรียบร้อย เอ๊ะ เมื่อกี้ทำอะไร โอเค นะคะ ทีนี้นะคะ ในส่วนของ view นะคะ จะเพิ่ม หน้าต่างพวกนี้นะคะ ว่ามีฟังก์ชันอะไรอื่นๆบ้างนะคะ ก็คือ spreadsheet อันนี้คือดูทั่วๆไปก่อนนะคะ เรายังไม่เจาะลึกในการสร้างอะไรนะคะ อันนี้นะคะ spreadsheet จะคล้ายๆกับ Excel ค่ะ อันนี้คือฟังก์ชันที่มีมาให้นะคะ ถ้าเรา input ข้อมูลไป อย่างเช่น เรามีคะแนนนักเรียนว่า 10 12 15 ตรงนี้ข้ามไป 12 อันนี้ 10 14 เต็ม 20 อะไรอย่างนี้นะคะ 17 นักเรียนเราเก่งมาก 19 20 เราต้องการหาว่า ผลรวมหรือว่าค่าเฉลี่ยอะไรอย่างเงี้ยของนักเรียนเท่าไหร่นะคะ อันนี้จะเป็นตัวฟังก์ชันที่ให้มาเลยค่ะ หาค่าเฉลี่ย แล้วก็ลากไปเลยค่ะ ได้เท่าไหร่ 15.29 อย่างนี้นะคะ ก็คล้ายๆกับ Excel นะคะ ก็จะง่ายในช่วยในการคำนวณเลขให้กับคุณครูคณิตมากๆเลยนะคะ และนี่ก็จะเป็น list ก็คือถ้าสมมุติ ต้องการเอาค่าพวกนี้นะคะ 10 14 12 มาเป็นเซตก็สามารถใช้คำว่า list ตัวนี้ได้เลย เราก็เลือกสิ่งที่เราต้องการทำให้เป็นเซตนะคะ list create ก็จะออกเป็นเซตตัวนี้นะคะ บอกว่าเป็นเซตเลย หรือถ้าทำเป็นคู่อันดับอย่างเช่น 12 1 2 3 อะไรอย่างนี้ เราต้องการทำตัวนี้ให้เป็นจุดคู่อันดับ เราก็คลิกข้างล่างนี้ list of point นะคะ หรือทำเป็น matrix ก็ได้ อันนี้ก็เป็น point ก็จะเป็นจุดนะคะ ถ้าเรามาดูที่ กราฟิกก็จะมีจุดตามที่เราพอตขึ้นมา ตามที่เราสร้างขึ้นมาใน spreadsheet นะคะ อันนี้ก็คือ spreadsheet นะคะ มีฟังก์ชันตามนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นเกี่ยวกับสถิตินะคะ อันนี้ก็ เป็นค่าสถิติเหมือนกันแหละ โอเค มี matrix ด้วยนะคะ มี polyline โอเค ต่อมามาดูอันต่อไปปิด spreadsheet ไปนะคะ เอาพื้นฐานไว้กราฟิก มันจะมีกราฟิก 1 กราฟิก 2 นะคะ ก็คือมันสามารถเป็นกราฟิกทั้ง 2 อันนะคะ ก็แค่หน้าต่างที่ 1 กับหน้าต่างที่ 2 แล้วแต่ว่าคุณจะใช้ไหนสลับกันไปสลับกันมาก็ได้อะไรอย่างนั้นนะคะ มาดู CAS นะคะ CAS นี้ย่อมาจาก Computer Algebra System นะคะ Computer Algebra System นะคะ อันนี้ก็ถ้าจะพูดตามตรงก็คือเอาไว้แก้โจทย์ปัญหาของนักเรียนได้นะคะ อันนี้แยก factor มาดูอย่างเช่นแยก factor x กำลังสองนะ x กำลังสองบวก x ลบ10 10เอา20 enter ไปนะคะ แยก factor ไฟล์ factor ของตัวนี้ได้มาแล้วปึ๊บ แยก factor อ้าว แยกไม่ได้ หรือว่าแยกได้แต่ตัวเลขหรือเปล่า 90 ลอง input 90 แยก factor อ๋อ แยกได้แต่ตัวเลขนะคะ <laughs> แยกพวกพหูพจน์ไม่ได้ ไม่ได้จริงๆด้วยนะคะ แล้วก็จะมีพวกนี้นะคะ expand นะคะ subtitle นี้ไม่แน่ใจว่าอะไรนะคะ ถ้า solve ตัวนี้ก็แก้ปัญหาเลยนะคะ อย่างเช่นเอาตัวนี้มาเฟฟมันก็ต้องเป็นสมการเนาะ อย่างเช่น x เท่ากับ 8 บวก fx ลองแก้สิ เป็นเซตว่าง ไม่มีค่าอะไรที่ทำให้ตัวนี้นะคะ เป็นหาคำตอบได้คือไม่มีคำตอบนะคะ โอเค แบบนี้นะคะ และอันนี้ก็ diff กับ integrate นั่นเองนะคะ ส่วนอันนี้ก็สถิตินะคะ ก็หาค่า อันนี้ก็คือ Computer Algebra System นะคะ เอาไว้แก้โจทย์ปัญหาผ่านไปนะคะ ต่อมา วิวต่อมานะคะ 3 มิติ 3D กราฟิกนะคะ เรามีกราฟิกธรรมดานะคะ แล้วก็มี 3D กราฟิกด้วย มันจะช่วยอะไรบ้างนะคะ มาดู โอเค ก็จะขึ้นมา ก็จะมีระนาบ มีแกน x แกน y แกน z ใช่ไหมคะ ถ้าเราต้องการ อันนี้มีอยู่แล้วนะคะ เอาออกดีกว่านะคะ โอเค ว่างเปล่า ก็จะมีแกน x แกน y ปกตินะคะ ถ้าเราสามารถหมุนได้ด้วยนะคะ ชิป เราต้องการหมุนยังไง แบบนี้ได้นะคะ แบบนี้ โอเค ในแถบข้างบนนี้เขาก็จะมีการสร้างรูป3มิติให้ทั้งหมดเลยนะคะ อันนี้ ก็จะคล้ายๆกับ 2 มิติ หาเส้นตัดนะคะ หาเส้นตัด ตัดจุด โอเค อะไรต่างๆ อันนี้ก็ หาภาค คล้ายๆภาคตัดกรวยอะค่ะ อันนี้ก็หา surface ที่ intersect นะคะ มาลองดูว่าถ้าสมมุติเราจะสร้าง โอเค ลองสร้างดูสิ สักอัน เอาโคนดีกว่าโคน โอเค บอก radius ไปสัก3นะคะ มันก็จะเป็นรูป กรวยนะคะ หรือโคนในภาษาอังกฤษ อันนึงเป็นฐาน อันนึงก็จะเป็น สูงนะคะ ตัว B นี้จะบอกความสูง โอเคเนี่ย อันนี้ก็คือกรวย นอกจากนี้นะคะ นอกจาก เอ้ย สีไม่สวย เราลองเอา โชว์ออก เอา แกนออก เอาระนาบออกนะคะ นี่กรวย ก็ไม่แน่ใจว่าถ้าสมมุติเราจะทำให้มันตั้งตรงๆ จะทำยังไงนะคะ ต้องศึกษาเยอะๆหน่อย เราต้องการจะเปลี่ยนสี ตรงนี้จะเป็น toggle style bar นะคะ ก็จะมีให้เปลี่ยนสีได้ ก็เลือกตำแหน่งที่ต้องการจะเปลี่ยนสีนะคะ จะเป็นสีแดง สีม่วงก็ได้นะคะ แล้วก็เปลี่ยนสีม่วง ก็จะเป็นกรวยสีม่วงแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นกรวยน่าจะ ตันไหม อาจจะตันนะคะ นอกจากนี้ก็ยังมีวงกลมนะคะ วงกลม หรือ sphere อันนี้บอกเลยว่าเราจะเอา radius เท่าไหร่ radius ก็คือรัศมีนะคะ เอาไปตัดกันก็จะเกิดรูปภาพอย่างงู้นอย่างนี้ โอ้โห ย้ายดีกว่า ว่า เอาหมุนได้ด้วย แบบนี้นะคะ ก็จะมีโคน มี cylinder นะคะ cylinder หรือว่า ทรงกระบอกนะคะ มีพีระมิดปริซึม ครบค่ะ มี cube นะคะ มีลูกบาศก์ นี่ก็จะมีเป็นมุม มีการหาพื้นที่ การหาความยาว การหาปริมาตรนะคะ อันนี้ก็มุม อันนี้ก็จะเป็นการเลื่อนขนานทั้งหลายนะคะ reflect สะท้อนนะคะ สะท้อนระหว่างระนาบนะคะ สะท้อนระหว่างเส้นนะคะ แล้วก็สะท้อนระหว่าง point ระหว่างจุดนะคะ อันนี้ก็ rotate ก็คือการหมุน rotate นะคะ around the line around line นะคะ ก็คือหมุนรอบเส้น อันนี้ translate by vector ก็คือการเคลื่อนจุด โดยใช้เวกเตอร์นะคะ ต่างๆ พวกนี้ก็เป็นรายละเอียดที่จะต้องศึกษากันไปอีกนะคะ โอเค อันนี้คือ 3D Graphic นะคะ ปิดไป ต่อมาจะเป็น construction นะคะ protocol นะคะ อันนี้ก็มันจะรวบรวมสิ่งที่เรา input เข้าไปทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็อธิบายว่าที่เราทำนั้นคืออะไร อันนี้คือที่เราเมื่อกี้เราให้หาค่าใน CAS นะคะ อันนี้ก็เขาอธิบายว่าอันนี้ก็คือการแก้ปัญหานะคะ ได้เซตว่างอะไรอย่างนี้ก็คือ value หาค่าออกมา อันนี้คือ factor ค่าของ factor ก็คือตัวนี้ ค่าของ factor 90 CAS ออกมาแล้วก็จะได้2คูณ3กำลัง2คูณ5นะคะ แยก factor เอาไว้เช็คคำตอบนักเรียนก็ได้นะคะอันนี้ point โอเค อันนี้สร้างโคนเขาก็จะบอกมาค่าของมันก็คือเท่านี้ อันนี้ไม่แน่ใจว่าค่านี้คือค่าของอะไร อาจจะเป็นปริมาตรหรือยังไงไม่แน่ใจนะคะ อันนี้ก็คือ sphere นะคะ คือทรงกลมนะคะนี่ก็จะเป็นฟังก์ชันละมั้งโอเค อันนี้ก็คือในส่วนของ construction นะคะ protocol นะคะปิดไปนะคะ ต่อไปเป็นมาดู probability calculator นะคะ probstat ก็เกี่ยวกับสถิตินั่นเองนะคะ เราให้ค่าอะไรอย่างเช่น ค่า u เท่าไหร่ความแปรปรวนเท่าไหร่ค่ามิวนี้เท่าไหร่ ค่าเฉลี่ยเท่าไหร่นะคะ อันนี้ก็น่าจะเป็นค่า z นะคะ จะอยู่ระหว่างไหนถึงไหน โอเค normal จะมีหลาย ๆ อย่างนะคะแล้วก็ต้องศึกษาว่ามันใช้ยังไง โอเค อันนี้ c test of a mean เราก็ลืม ๆ ไปแล้วบ้างนะคะ ไม่น่ามาโชว์โง่แถวๆนี้นะคะ ผ่านไป โอเค ต่อไปเรามาดู อันนี้ก็ส่วนที่เป็น input แล้วก็ keyboard input ก็คือด้านล่างนี้นะคะ keyboard มาดูแบบพื้นๆเลยนะคะ อันนี้ก็คือกราฟิก กราฟิกตรงนี้นะคะ จะเป็นเกี่ยวกับสร้างรูป 2 มิติธรรมดา ถ้าอย่างเช่นเราต้องการสอนนักเรียนเรื่องการเลื่อนขนานอะไรอย่างนี้ เราก็สร้างรูปขึ้นมาธรรมดา สามเหลี่ยม ต้องการจะสะท้อนผ่านจุดผ่านแกนก็มีฟังก์ชันพวกนี้นะคะ นี่ ทั้งหมดนี้ สะท้อนซิอันนี้หาเส้นขนานสะท้อนตรงนี้ค่ะ reflect about line โอเค สมมติสร้าง line ขึ้นมา object นี่ เอ๊ะ นะเดี๋ยวนะคะ เราต้องสร้างลายขึ้นมาก่อน โอเค สะท้อนฟึบปั๊บนะได้แล้ว รูปสะท้อน และดูจะไม่ค่อยเหมือนเท่าไม่เท่ากันเท่าไหร่ ทำไมรู้สึกว่ามันไม่เท่ากัน ทั้งที่มันควรจะเท่ากัน โอเค อ๋อ มันมีผลกับจุดเมื่อกี้ด้วยนะคะ ดูต่อเอาใหม่ สร้างลายใหม่ สะท้อน ก็ยังมีผลต่อจุดอยู่ดี เพราะว่าภาพไปสะท้อนนะคะ อันนี้ดูไม่สมมาตรกันเลยนะคะ เอาใหม่หมดเลยแล้วกัน เอาวาดรูป อันนี้วาดรูปง่ายๆเลยนะคะ สามารถเปลี่ยนสีทำอะไรให้มันดูคิคุอโนเนะได้นะคะ เหมือนกับ GSP เลยนะคะ อันนี้โชว์ตัวอักษร โชว์หรือเปล่า ค่าโชว์หรือเปล่านะคะ <laughs> ไม่โชว์ label ไม่โชว์ object ด้วยนะคะ อันนี้สร้างลายขึ้นมา ชึบหนึ่งเส้น ใช้เลือก reflect about line นะคะ เลือกวัตถุเลือกเส้น สะท้อน แบบนี้เลยนะคะ ก็คงสะท้อนนั่นแหละค่ะ โอเค อ๋อ สะท้อนโดยมีรู้สึกจะเป็นระนาบด้วยนะคะ มีความมีมิติด้วย โอเค ก็ประมาณนี้นะคะ อันนี้ reflect about point reflect about circle ก็สะท้อนผ่านเส้นโค้งนะคะ อันนี้หมุนรอบจุดธรรมดานะคะ สามารถสร้างรูปหลายๆรูปนี่ อันนี้หลายๆมุมได้สวยงามได้ด้วยนะคะ เปลี่ยนสีซะหน่อย เปลี่ยนซะหน่อย สามารถทำให้มีแต่เส้นก็ได้นะคะ โดยการลากนี้ให้มีแต่เส้น สะดวกนะคะ สามารถเลือกลักษณะของเส้นได้ตามใจชอบเลย นี่ก็คือพื้นฐานเบื้องต้นก็ใช้มาบ่อยแล้วนะคะ มาดูตัวอย่างที่เราเคยทำไปบ้าง อันนี้จะเป็นเว็บนะคะของ GeoGebra เองนะคะ สามารถเข้ามาดาวน์โหลดได้เลยตรงนี้นะคะ geogebra.org ดาวน์โหลดนะคะ ทุกอย่างฟรีค่ะ ตอนนี้ไม่รู้ว่าถึงแอปพลิเคชันไหนแล้วนะคะ แล้วก็มีการอธิบายเบื้องต้นอยู่ใน YouTube นะคะ สามารถเข้ามาดูได้ ก็จะเป็นภาษาอังกฤษนะคะ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าประเทศไหนเป็นคนทำระหว่างอังกฤษกับสหรัฐนะคะ อันนี้ก็น่าจะเป็นสหรัฐนะคะ โอเค เรามาดูตัวอย่างที่เคยทำไป หน้าจอนี้ก็คือใช้ GeoGebra นะคะในการสร้าง เขาก็ใช้อธิบายได้ โอเค เรามาดูอีก ที่เคยทำไปนะคะอันนี้สร้างสื่อด้วย GeoGebra อันนี้ก็ใช้ใน GeoGebra ในการอธิบายนะคะ สร้างรูปอย่างนี้ได้ สวยนะคะ นี้นะคะ การคูณเลข อันนี้ก็ใช้ GeoGebra ทั้งหมดเลย อันนี้คือยังไม่เซียนนะคะ ก็เลยภาพก็เลยยังออกมาไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่ โอเค นอกจากนี้สามารถเซฟคล้ายๆกับไฟล์ต่างๆนะคะ อันนี้ก็เรขาคณิตเบื้องต้นเส้นตัดนะคะ การแบ่งส่วนของเส้นตรงเครื่องหมายอะไรต่างๆ มาดู สร้างสื่อ อันนี้ไม่แน่ใจว่าทำอะไร อยากให้มาใช้ด้วยกันเยอะๆนะคะ เพราะว่าเราจะได้มีสื่อในการสอน แล้วก็ร่วมมาแชร์กันนะคะ ให้กับนักเรียนได้เข้าใจแล้วก็รักในคณิตศาสตร์มากขึ้นนะคะ โอเค มันอาจจะไม่ขึ้นอ่อน อันนี้ทำเกี่ยวกับฟังก์ชันพวก parents of graph นะคะ อันนี้ก็คือท้ายได้ไม่เอ่ยคืออะไรแอปฟังก์ชันนี้เป็นฟังก์ชันวงกลมนะคะ แต่ในรูปภาพจะเป็น absolute function นะคะ อันนี้จะในรูปนี้จะเป็นแอปทั้งx แล้วก็ y นะคะ ส่วนนี้จะเป็นวงกลม ไหนลองดูซิ ถ้าสมมุติอันนี้เป็นวงกลม นี่จะเป็นวงกลมรูปนี้นะคะ ถ้าอันนี้เป็นพาราโบลาด้านข้างนะคะ ก็คือ y กำลังสองเท่ากับ x ส่วนนี้จะเป็น y เท่ากับ x กำลังสองก็ด้านบน ฟังก์ชัน e กำลัง x นะคะจะเป็นฟังก์ชันexponential นั่นเองนะคะ ลืมชั่วขณะอันนี้ก็ Expo เหมือนกันนะคะ อันนี้เป็น ฟังก์ชัน มันเริ่มวุ่นวายนะคะ เป็นค่าสมบูรณ์ อันนี้ก็คือใช้ในการอธิบายรูปภาพลักษณะของกราฟต่างๆนะคะ ให้นักเรียนเข้าใจได้ง่ายๆนะคะ โดยใช้โปรแกรม Geogebra นะคะเนี่ยก็ใช้แค่2ส่วนก็ Algebra กับกราฟิก แต่ถ้าต้องการพวก stat และพวกนั้นก็ใช้ นี่เลย พวกที่นำเสนอไปก่อนหน้านี้นะคะ โอเคค่ะ เรารู้เบื้องต้นแล้วนะคะ ก็อยากให้มาใช้กันเยอะๆนะคะ สวัสดีค่ะ